เละเลยแต่นี่มีเงินซื้อวัดแม่งเลยกูไอ้เอ็มไม่อุทดอยู่ไหนวะไลแทงลาแทงรวยละกูไอ้ทรงกูนึกแล้วมึงต้องอ่านหลวงตาครับคนเราตายอ่ะไปไหนต่อครับไป่ว้ยอดตึกมึงไม่น่าถาม เขาก็ไปไว้วัดนะเล็วไปไหนต่อครับเขาก็ไปสวดนะเด็สามวันเจ็ดวันแล้วแต่เจ้าภาพไปไหนต่อครับอพอสวดเสร็จก็เอาไปเผาดวงวิญญาณก็จะล่องลอยไปถ้าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรกแล้วหลวงตาครับผมสงสัยมากเลยครับว่าบนสวรรค์มันมีอะไรครับก็มีเทวดาแล้วมีอื่นอีกไหมครับแล้วก็มีนางฟ้ามีอื่นอีกไหมครับก็มีพิ์มีอื่นอีกไหมครับ สนามมวยสนามมวยมีไว้ทําไมครับมีไว้ชกกันใครจะชกกันนะครับมึงกับกูนี่แหละต้องการสวรานนะครับหลวงตาไปไหนต่อครับป้าน้อยฉันไม่รู้หรอกนะเพราะฉันไม่เคยตายโอ้ยอายุก็มากแล้วยังไม่เคยตายอีกเหรอหลวงตาโอโ้เล่นด้วยเหรอป้าอวตารคนเราก็ตายไปแล้วฮะทำไมเราต้องไปขุดเขาด้วยครับโอ้อันนี้สำคัญ ที่เขามาช่วยกันขุดช่วยกันทำเนี่ยก็หมายถึงว่าเขามาปรงมาปรุงกับร่างกายที่สิ้นชีวิตไปแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงนะคนเราเกิดมาเนี่ยพอตอนมีอายุนี่พออยู่ไปนี่ก็หาว่าสิ่งวัตถุเนี่ยมาบำเลอความสุขแล้วก็เห็นเงินทองเป็นสิ่งสำคัญแต่เวลาตายไปแล้วเอาอะไรไปไม่ได้เลยแม้กระทั่งเศษเงินยัดปากเอาไว้ก็ยังอไปไม่ได้ พอเวลาเผาแล้วมันก็เป็นเศษเข่าเศษทุลีอ,อย่างที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมาจากดินสุดท้ายก็ลงสู่ดินเหมือนเดิม,มพูดที่ไปลอยอังคานะครับวันจันทร์เขาไม่ว่างครับหลวงพี่เสดฮะหลวงพี่ก็บวชมาหลายวันแล้วหลวงพี่น่าจะรู้นะคนตายไปแล้วเนี่ยเขาไปสบายไหมครับหลวงพี่ว่าก็น่าจะสบายพอสมควรนะเพราะถ้าลำบากเนี่ยเขาคงกลับกันมาหมดแล้วล่ะ ผลวงพี่เป็นตลกเนี่ยหลวงพี่ตลกปะเนี่ยใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิหลวงตาครับว่าผมขำกว่านะอะไรกระเทยตายตอนไหนตอนโดนแทงตอนเจอกันยังไงว้าตายแล้วแรอตาอยทีหลังอย่าเล่นกยบหลงตายอย่างนี้นะ <c oughs> ไม่สำรวม ดอิธีแล้วนะตั้งใจเจาวเจวเจวอะไรจับเอาไว <ms comme> ้อันันตปาชยเปทิเทนา เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อยเสะจะถือไว้ทำไมล่ะเอากาชาเซโมเอากาซอเซมมเอากอกสารเสกมา เอากระสานเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกข้าร์แม่ไม่ใช่เอากระสางเซมอเอากระสางเซมอใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ยโอจะดูทําไมเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยเอาไปอ๋อมานันตาปัจชัยเยปฏิเทนา ช้าช้านะเวลาเราพูดกับผมช้าๆแลชาชาชา้วก็ชัดชัดรอเรือต้องเป็นรอเรือร,รอริงต้องเป็นรอริงอ่งไม่รอริงกระดกลิน้นนะเรืองนายอยู่ในริงไง,งไม่ใช่ริ่องง่ายอยู่ในเรือไม่ต้องเสือบ้านกูเขาเล่นอย่างนี้เนผิดที่ยังมาเถียงกูอีกอะไรของมึงเนี่ยเอา,อน,าเน้ำมนต์มาสิน้ำมนต์กันน้ำมนต์เลยซอบูสซอบู่เฮ่บะเฮ่ก็ซอบู่เฮ่บิฮักบ้านกูจูเฮ่บะเฮ้จ๊่ เซควายไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียวกูก็มีนะเว้ยเซมวันละมาจุกครู้มโฆษณาเล่นเมือยเฮ้ยดีอาจารย์เมือเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่โอ้ยหน่อยต้องตะก้อข้อปากเฮ้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาแล้วกูปุ๊บเอาแล้วรวยเละเลยแตนี่มีเงินซื้อวัดแม่งเลยกูไอ้เอ็มไอูทอยู่ไหนวะไลาแทงลายแทงรวยแล้วกูไอ้โซกูนึกแล้วมึงต้องอ่านสัตว์ คงเหมือนเคยเห็นในทีวีอ่ะ